สวัสดีครับท่านผู้ชมครับวันนี้ก็จะมาลงแนวทางสูตรหลักสิบล่างตัวเดียวนะครับเทียบชนสองสูตรก็เป็นสูตรใหม่ทั้งหมดเลยนะครับ ก่อนจะไปดูแนวทางทั้งสองสูตรนะครับ ก็ดูคำเตือนกันนิดนึงนะครับ ก็โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมนะครับทุกข้อมูลแนวทางที่ให้นะครับผมสนับสนุนในการซื้อสลากกินแบ่งรัฐบาลเท่านั้นไม่สนับสนุนสิ่งผิดกฎหมายทุกชนิดนะครับ ในงวดก่อนนะครับสูตรสิบล่างตัวเดียวก็ลงให้ไม่ถูกนะครับคือเลือกสูตรไม่ถูกนั่นเองนะครับงวดนี้ก็เลยต้องลงสูตรใหม่ให้นะครับ มาดูวิธีการคำนวณทั้งสองสูตรนะครับสูตรที่หนึ่ง ใช้หลักสิบบนนะครับบวกหลักหน่วยล่างนะครับ บวกหลักสิบหน้าครั้งที่หนึ่ง สี่ครั้งนะครับ บวกหลักร้อยท้ายครั้งที่สองบวกสองคงที่ได้ตัวเดียวนะครับสูตรที่สองใช้หลักหมื่นบวกสิบบนบวกหน่วยล่างบวกสิบหน้าครั้งที่หนึ่ง สามครั้งนะครับบวกหน่วยหน้าครั้งที่หนึ่งบวกหน่วยหน้าครั้งที่สอง บวกหน่วยท้ายครั้งที่หนึ่งบวกสิบท้ายครั้งที่สอง บวกหน่วยท้ายครั้งที่สองแล้วบวกห้าคงที่ก็ได้ตัวเดียวเช่นกันนะครับ มาดูสถิติย้อนหลังที่ผมทำไว้นะครับย้อนหลังไปตั้งแต่งวดที่ออกเจ็ดหนึ่งนะครับ งวดแรกทั้งสองสูตรก็คำนวณได้เลขเจ็ดเหมือนกันนะครับผลรางวัลออกเจ็ดหนึ่งนะครับเลขเจ็ด ก็มาในตำแหน่งสิบล่างถูกเป็นงวดแรกนะครับ งวดถัดมานะครับทั้งสองสูตรก็คำนวณได้เลขหกเหมือนกัน ผลรางวัลออกหกห้านะครับ เลขหก ก็มาในตำแหน่งสิบล่างถูกเป็นงวดที่สอง งวดถัดมานะครับก็คำนวณได้เลขเก้า เหมือนกันทั้งสองสูตร ผลรางวัลออกเบิ้ลเก้าเก้าก็ถูกต้องนะครับ งวดถัดมานะครับทั้งสองสูตรก็คำนวณได้เลขศูนย์ เหมือนกันนะครับ ผลรางวัลออกศูนย์เก้า ก็ถูกทั้งสองสูตรนะครับ งวดถัดมา คำนวณได้เลขสามเหมือนกันนะครับ ผลรางวัลออกสามศูนย์นะครับ เลขสามก็มาในตำแหน่งสิบล่าง งวดถัดมาก็คำนวณได้เลขหนึ่งเหมือนกันทั้งสองสูตร ผลรางวัลออกหนึ่งหกนะครับ เลขหนึ่ง ก็เข้าที่สิบล่าง งวดถัดมาก็คำนวณได้เลขหก เหมือนกันทั้งสองสูตร ผลรางวัลออกหกสองนะครับ สูตร ก็เข้าทั้งสองสูตรนะครับ มาดูงวดล่าสุดนะครับสูตรคำนวณได้เลขหนึ่ง เหมือนกันทั้งสองสูตร ผลรางวัลออกเบิ้ลหนึ่งหนึ่งนะครับเลขหนึ่งก็มาสิบล่างถูกต้อง สถิติย้อนหลังนะครับหนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด แปดงวดนะครับก็เข้าดีหมดนะครับแต่งวดวันที่สิบหก สิงหาคมนะครับที่จะถึงนี้ไม่รู้มันจะเข้าแบบนี้หรือเปล่านะครับเดี๋ยวเรามาคำนวณงวดใหม่นะครับว่า ทั้งสองสูตรจะคำนวณได้เลขอะไรนะครับมาดูสูตรที่หนึ่งก่อน ใช้หลักสิบบนนะครับเลขห้า บวกหลักหน่วยล่างเลขหนึ่ง บวกหลักสิบหน้าครั้งที่หนึ่ง สี่ครั้งนะครับ หก สี่ ยี่สิบสี่ บวกหลักร้อยท้ายครั้งที่สองเลขหก สูตรจะบวกสองคงที่ ห้าบวกหนึ่งได้หก หกนะครับบวกยี่สิบสี่ได้สามสิบ สามสิบบวกหก สามสิบหก สามหก สามเจ็ด สามสิบแปดนะครับ ได้สามสิบแปด ได้เลขแปด ตัวเดียวนะครับในสูตรที่หนึ่ง ได้เลขแปด นะครับจะมาหรือไม่นะครับตรงนี้ก็ไม่มีใครตอบได้นะครับจะมาหรือไม่มามันอาจจะเดินต่อหรือมันอาจจะหลุดก็ได้นะครับมาดูสูตรที่สองนะครับว่า จะได้เลขอะไรนะครับสูตรที่สองใช้หลักหมื่นเลขหก บวกหลักสิบบนเลขห้า บวกหลักหน่วยล่างเลขหนึ่ง บวกหลักสิบหน้าครั้งที่หนึ่ง สามครั้งนะครับ สาม หก สิบแปด บวกหน่วยหน้าครั้งที่หนึ่งเลขแปด บวกหน่วยหน้าครั้งที่สองเลขแปด บวกหน่วยท้ายครั้งที่หนึ่งเลขเจ็ด บวกสิบท้ายครั้งที่สองเลขศูนย์ บวกหน่วยท้ายครั้งที่สองเลขหนึ่ง ตัวสุดท้ายบวกเลขห้าคงที่ หกบวกห้าได้สิบเอ็ดนะครับสิบเอ็ดบวกหนึ่งก็เป็นสิบสอง สิบสองบวกสิบแปดได้สามสิบ สามสิบบวกแปด สามสิบแปด สามสิบแปดบวกแปด สี่สิบหก สี่สิบหก บวกเจ็ด ห้าสิบสาม ห้าสิบสามบวกหนึ่ง ห้าสิบสี่ ห้าสิบสี่ บวกอีกห้าก็เป็นห้าสิบเก้า สูตรที่สอง คำนวณได้เลขเก้านะครับผม ตัวเลข ก็ไม่เหมือนกันนะครับ เลขแปดกับเลขเก้า สูตรนี้ ก็ไม่รู้ว่าสูตรไหนมันจะมาในตำแหน่งสิบล่างในงวดที่จะถึงนี้นะครับ อาจจะมาตัวใดตัวหนึ่งหรืออาจจะหลุดทั้งสองสูตรก็เป็นไปได้เช่นกันนะครับ สูตรทั้งสองสูตรนี้เป็นแนวทางที่ผมทำไว้ตั้งแต่งวดที่แล้วนะครับ ในงวดที่แล้วเนี่ยผมทำหลักสิบล่างตัวเดียวไว้นี่ประมาณสิบเอ็ดสูตรนะครับผมทำขนาดทำไว้ทั้งสิบเอ็ดสูตรนะครับ มีเข้าแค่ สองสูตรเท่านั้นนะครับ สูตรที่สองนี่หลุดหมดนะสูตรสอง สาม สี่ ห้า หกนี่ ไม่ไม่มีเลขหนึ่ง นะครับ มีเลขหนึ่งอยู่แค่สองสูตรเท่านั้นนะครับ ก็คือสูตรที่หนึ่งกับสูตรที่สิบ สูตรที่สิบเอ็ดก็ส่วนใหญ่ก็เป็นเลขเก้าเลขแปดเลขห้าอะไรที่ผมทำไว้ไม่มานะครับ มีสองสูตรนี้เท่านั้น ที่มีเลขหนึ่งนะครับนี่หนึ่งกับหนึ่ง งวดนี้มันก็คือได้เลขแปด กับได้เลขเก้า สองสูตรนี้นั่นเองนะครับ ผมก็เลยเอามาลงให้ดูนะครับเผื่อใคร ชอบสองเลขนี้นะเผื่อใครชอบเลขแปดเลขเก้า ก็ลองนำไปพิจารณาดูนะครับผมก็ไม่การันตีนะครับว่ามัน จะมาหรือไม่มานะครับ ตัวเลขมันไม่มีใครรู้ล่วงหน้านะครับทุกข้อมูลก็บอกไปตามความเป็นจริงนะครับสูตรไหนหลุดก็ ก็บอกว่าหลุดนะครับสูตรไหนที่ยังเดินอยู่ก็ นำมาลงให้ดูต่อ ส่วนใครจะชอบหรือไม่ชอบก็ลองพิจารณาดูเอานะครับ เลขแปดเลขเก้าสูตรที่ มันเหลืออยู่นะครับถ้าใครชอบก็ลองนำไปเป็นแนวทางนะครับถ้าไม่ชอบก็ผ่านไปก่อนเพราะว่าหลักสิบล่าง ตัวเดียวเนี่ยสูตรใหม่ อ่าผมก็จะมีลงให้อีกเหมือนกันนะครับอันนี้เป็นแนวทางข้อมูลเก่า ก็มีเพียงแค่สองสูตรนี้เท่านั้นนะครับ ส่วนสูตรอื่นนะครับ เดี๋ยวทำข้อมูลเสร็จก็จะทยอยลงให้เหมือนเดิมนะครับ คลิปนี้ก็ฝากไว้แค่นี้แล้วกันนะครับเดี๋ยวค่อยเจอกันในคลิปหน้าอีกทีนะครับ เดี๋ยวเจอกันคลิปหน้านะครับผมสวัสดีครับ